สวัสดีครับวันนี้พามาลอง U Clamp จาก PSI Energy ตัวนี้เป็น U Clamp ที่ใช้รัดแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับแปหลังคา ชุดนี้เป็นชุดแบบ 10 ชิ้นนะครับ 1 แผงจะใช้ด้วยกัน 4 ตัวก็สำหรับคนที่ต้องการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการมุงหลังคา โดยวางแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้านบนแปแล้วใช้ U Clamp ตัวนี้เกี่ยวด้านล่างแล้วขันสกรูล็อกเข้าไป ตัวนี้ผมทดสอบการล็อกการยึดดูนะครับ จริงๆ แล้วแผงจะต้องถูกกดลงมาบนแปนะครับ ซึ่งตัวเขาเองมีน้ำหนักอยู่แล้วยังไงก็ไม่เคลื่อนนะครับ โปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องนะครับ ที่ผมอยากจะทำมุมนั่งเล่นนะ แต่ไม่มุงหลังคานะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์มามุงแทน เพราะว่าปัจจุบันนะครับแผงโซลาร์เซลล์ถ้าเทียบกับแผ่นโพลีผมว่าแผงโซลาร์เซลล์เผลอๆจะถูกกว่านะขนาดแผงที่ผมสั่งไปเป็น 700 วัตต์นะครับไซส์อยู่ที่ 1.3 คูณ 2.4 เมตรต่อแผงซึ่งผมสั่งมา 2 แผงนะครับรวมกันแล้วก็จะเป็น 2.6 คูณ 2.4 นะครับพื้นที่นั่งเล่นใครที่อยากยึดแผงโซลาร์เซลล์กับแปไปเลยนะครับก็ลองสั่งตัวนี้นะ U Clamp พิกัดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ